สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพามา รีวิว วัดอรุณ ราชวราราม เปิดฉากมาก็ <laughs> รีวิว พระปรางเลยนะมากี่รอบก็งดงามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวค่อยๆรีวิวดูแล้วกันนะครับ นี่งดงามเหมือนเดิม สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นวัดหลวงเดิม นะครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนเนี่ยพระแก้วมรกตเนี่ยก็เคยประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ เป็นพระที่ไม่เป็นวัดที่ไม่มีพระ เหมือนวัดพระแก้วปัจจุบันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยพระแก้วมรกตเนี่ยถูกย้าย จากที่เนี่ยครับ จากวัด อรุณราชวรารามเนี่ยไป อยู่ที่วัดพระแก้วนะครับ ซึ่งก็ธรรมเนียมเหมือนกันก็คือวัดนี้ จะไม่มี พระจำวัดอยู่นะครับแต่ปัจจุบันที่นี่ก็มีแล้วนะครับ นี่ชาวต่างชาติ งดงามครับใส่ชุดไทย เดี๋ยวผมพาเข้าไปรีวิวในพระอุโบสถนะครับ นี่เป็นชาวต่างชาติใส่ชุดไทยนะครับ โอเค ผมพาเข้าไปสักการะด้านในนะครับ ต้องแจ้งเพื่อนๆคร่าวๆก่อนนะครับว่าพระพุทธรูปเนี่ย สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่3นะครับ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่3เนี่ย นะครับเดี๋ยว ผมพาดูแป๊บหนึ่งพอดีมีชาวต่างชาติเขา เสด็จไม่โทษทีเขา มาสักการะก็เลยไปขวางทางเขา นะครับ ทีเนี้ย พระองค์เนี้ยถูกสร้างขึ้นนะครับพร้อมพระอุโบสถในสมัยรัชกาลที่3แต่ว่าเป็น พระ ศิลปะอยุธยาแท้นะครับ จากลายเขียนเองกนกคิ้วปากเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ลายฟาดเขียนเพดานนะครับ นี้จะเป็นสมัยรัชกาล ที่3นะครับท่านทรงสร้างไว้ เดี๋ยวผมพาไปรีวิวจุดอื่นต่อ Excuse me, sorry. พอดีเขายืนขวางรองเท้าอยู่ นะครับ นี่ก็จะมีเกาหลี เขามาใส่ชุดไทยนะครับก็ดูแบบ เหมือนคนไทยเลยเนาะ <laughs> ในสายตาผมว่าเหมือนคนไทยนี่มองจากมุมนี้ไปครับท่านผู้ชม สวย ครับ ถูกสร้างขึ้นสมัย พระเจ้าตากสิน ฟอร์มผมใช้คำว่าฟอร์มแล้วกันนะ ฟอร์มเจดีย์เนี่ย จะเหมือนที่ อยุธยานะครับถ้าเกิดทุกๆคนท่านผู้ชมไปอยุธยามาเนี่ย ศิลปะจะเหมือนกันเลยก็คือจะออกแนวจำลองขอมมาแต่ก็มา ปรับเปลี่ยนให้เป็นไทย ก็คือที่เนี่ยจะมีพวกกระเบื้อง นะครับพวกกระเบื้องเข้าไปติดแทนนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ สมัยกรุงธนบุรีสมัยพระเจ้าตากนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอยุธยาเองจริงแล้วอ่ะ ก็จะเป็น พอกปูนทาสี แล้วก็มีลายปูนปั้นนะครับแต่ทีนี้มีทั้งลายปูนปั้นมีกระเบื้องติด นะครับกระเบื้องติดด้วย ก็จะดู สวยงามไปอีกหนึ่งแบบ นะครับ ที่สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ของครุฑนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นตราประจำพระมหากษัตริย์สมัย ตั้งแต่สมัยอยุธยามานะครับ นี่ก็จะเป็นวัด สวยงามอันนี้จะเป็นพระอุโบสถสมัยรัชกาลที่2สร้างไว้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชิม รีวิวริมแม่น้ำ นะครับท่านผู้ชม เนี้ยก็จะมีชาวต่างชาติ ขึ้นไปด้านบน เยอะเลย ไปถ่ายรูป ไปชมศิลปะ นะครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติเข้ามาเยอะท่านผู้ชม นะครับมาถ่ายวิดีโอ มาถ่ายรูป นะครับ ผมว่าศิลปะสวย นะครับถ้าดูลายปูนปั้น เป็นรูป ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปข้างในเดี๋ยวพาไปรีวิวก่อน จุดนี้จะติดริมแม่น้ำฝั่งตรงข้ามกับ พระนครเหมือนที่ผมเคยพูดไว้นะเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังฝั่งนี้จะเป็นฝั่งตรงข้ามกับพระนครก็คือฝั่งวัดระฆัง วัดอรุณวัดกัลยา นะครับอันนี้ก็จะมีต้นไม้เราก็จะมาถ่ายรูปกัน นะครับ นี่ก็จะเป็นพระบรมรูปรัชกาลที่2นะครับเพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับ ก็จะมีที่พัก นะครับมีร้านกาแฟ ศาลาอนุพิลมฝรั่งก็จะมานั่ง นะครับ ว่าจัดภูมิทัศน์ใหม่สวยนะครับ จัดภูมิทัศน์ใหม่ก็สวย สวยงามกว่าเดิมนะครับตอนนี้เขากำลังกั้นปู ต้นไม้ปูหญ้าเทียม นะครับท่านผู้ชมก็คือจริงๆแล้วเมือง กรุงเทพครับกรุงเทพมหานครเราเป็นเมืองที่ เขาโหวตมาจากชาวต่างชาติชาวโลกเนี่ยว่าเป็นสถานที่ที่ เหมาะแก่การท่องเที่ยวและน่าอยู่ที่สุดนะครับ อันดับ น่าจะอันดับ10ประมาณได้หลัก10อะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นเหมือนที่ผมเคย รีวิวยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพนะอันนี้วัดยักษ์วัดอรุณโทษทียักษ์วัดแจ้งกับวัดอรุณ คือวัดแจ้งก็คือวัดอรุณนั่นแหละครับ <laughs> คุณผู้ชมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ครับ คือเดิมทีเนี่ยประวัติ ของวัดเนี้ย เป็นวัดเดิม ตั้งแต่สมัยอยุธยา มีพระเจ้าตากอ่ะ ไปกู้เอกราชที่โพสามต้นใช่ไหมครับรบศึกกลับมาแล้วพอดี สว่างตรงนี้พอดี พอสว่างตรงเนี้ยก็เลย ให้ชื่อว่าวัดแจ้ง วัดแจ้งของคนไทยครับแจ้งก็คือสว่างนะครับ แล้วก็มา เปลี่ยนเป็นวัดอรุณตามภาษากลางก็คือวัดอรุณนะครับ อรุณก็คือสว่างเหมือนกันนะครับนี่ก็มีปูนปั้น เนี่ยครับท่านผู้ชม ถ้าเหมือนที่ผม มารีวิวก่อนหน้านี้วัดกัลยาณิมิตรก็จะมีปูนปั้นพวกเนี้ยก็จะมีทาง ชาวจีนชาวไทยเชื้อสายจีนอย่างเงี้ยครับ จะเข้ามามีอิทธิพล ในสมัยรัชกาลที่2ที่3เงี้ยภาพเกี่ยวแต่เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นรัชกาลที่3เพราะว่า เป็นช่วงรอยต่อระหว่างรัชกาลที่2ที่3ครับ ก็จะเห็นพวก ลายสถาปัตยกรรมเนี่ยพวกลายโบตั๋นพวกนี้ครับเป็นลายจีน เนี่ยครับ พวกเนี้ย นะครับ เป็นลายจีนนี่ก็จะมีชาวต่างชาติ มารีวิว เนี่ยครับจะมี พวกแบบปูนปั้นจีนอย่างเงี้ยครับเนี่ยอันนี้คือเป็นของเอกลักษณ์ของจีนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชาวต่างชาติ แต่งชุดไทยนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ ก็จะมีรูปแบบ เยอะมากครับรูปปั้นออกแนวจีน นะครับ เยอะจริงๆ นี่ครับสื่อถึง วัฒนธรรมที่เข้ามาคาบเกี่ยวนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์อย่างชัดเจนนะครับท่านผู้ชมทุกๆคน เนี่ยครับพวกลายหินแกะลายพวกนี้ครับเป็นลายโบตัน ก็จะเป็น สมัยจีนเขามีบทบาท นะครับ อย่างเห็นได้ชัด เนี่ยครับเป็นลายโบตันพวกเนี้ยเป็นศิลปะออกแนวแบบจีนสื่อถึง การเมืองนะครับการเมืองการปกครอง นะครับท่านผู้ชม นี่อันนี้เป็นพระ สยามเทวาธิราชอันนี้ถูกสร้างขึ้นมาสมัยรัชกาลที่2เดี๋ยวผมพาไปดู วัดเนี่ยถ้าดูจากพระเนี่ยสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ย จะคล้ายกันหมดเลยนะครับ คล้ายกันหมดเลยนะครับ เนี่ยคล้ายกันหมดเลย เนี่ยครับ จะเป็นลักษณะพุทธศิลป์ก็คือจะเป็นอันนี้คือเป็นรัตนโกสินทร์นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดท่านผู้ชมทุกๆคนเนี่ยแวะมาก็เชิญ นะครับมาสักการะมาเที่ยวมา ศึกษานะครับครับส่วนคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ